อัตราเร่งก็จะประมาณนี้นะครับผม เกียร์2ก็60เกียร์3ก็80ดูเกียร์6กันในโค้งกันนี่แหละ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ SoL Rider นะครับวันนี้พวกเรามาทำความรู้จักกับรถ ยี่ห้อหนึ่งนะครับรถคันนี้ที่เห็นอยู่เบื้องหน้าเราเนี่ยนะครับก็คือ Pulsar เครื่องกี่ซีซีนะริวจิน
ตัวนี้อยู่ 199 cc ครับ แต่เป็นรุ่น 200
อ๋อก็คือชื่อรุ่นก็คือ Pulsar 200 โอเคนะครับนี่มาดูกันเลยฮะเดี๋ยววันนี้จะได้พาทุกท่านไปทำการ
ใช่ครับ RS 200
test ride รถรุ่นนี้นะครับซึ่ง มาตีตลาดนานยังผมก็ยังไม่แน่ใจแต่ว่าเคยเห็นมาสักช่วงหนึ่งแล้วนะครับแต่ไม่ค่อยได้ดูคลิป test ride เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยววันนี้จะมาดูที่ผมแบบสะดุดตามากๆเลย มี ABS ด้วยแล้วก็ไฟหน้าของเขานี่ก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบของคนนะเดี๋ยวเราจะพากันไปดูสมรรถนะส่วนรูปร่างหน้าตาก็แล้วแต่จริตของคนเลยว่าจะชอบอะไรยังไงนะเครื่อง 199 cc สูบเดียว แล้วก็มันมีอะไรนะ3หัวเทียนใช่ปะ
สามหัวเทียนครับ
เนี่ยนะครับ3หัวเทียนผมก็เพิ่ง ได้ยินนี่แหละนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะ ให้ความรู้สึกยังไงในตอนขับขี่เนาะมาดูเรือนไมล์นิดนึง ปึ๊บ นี่เปิดมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปทำการ test ทดสอบกันเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ SoL Rider นะครับวันนี้ผมจะได้พาทุกท่านมาทำการ test ride หรือว่าทดสอบการขับขี่ของมอเตอร์ไซค์รุ่นหนึ่งนะครับมันก็คือ Pulsar 200 นะครับ Pulsar 200 RS หรือว่า RS 200 นี่แหละเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับลักษณะคร่าวๆของตัวรถ นี่เลยนะฮะ RS 200คร่าวๆก็จะเป็นราวนี้นะครับก็เห็นว่ามันมีมาเปิดตัวในไทยมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่า ยังไม่มี โอกาสที่จะได้มาทำ test ride คราวนี้ก็ถึงโอกาสสักทีนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันนิดนึงก่อนนะครับ ไปกันเลย เห็นแล้วนะครับผมลองแบบทดสอบไปให้มันตัดรอบไปเลย ลักษณะของกระจกก็จะต้องเอื้อมไปปรับข้างหน้านิดนึงนะครับมันจะยื่นไปข้างหน้านิดหน่อยนะเดี๋ยวเรามาทำการ ลองออกตัวกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ อัตราเร่งก็จะประมาณนี้นะครับผม ดูการตอบสนอง ของ รอบเครื่องยนต์RPM หรือว่า รอบตัดมันจะอยู่ที่ประมาณ 9,000 กว่าๆนะครับ ขึ้นไปถึงหมื่นนะมาถึงหมื่นนี่ก็ตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละเกียร์กันไปเลยว่าจะเป็นยังไงนะอัตราการตอบสนองของคันเร่ง ก็เกียร์หนึ่งก็ประมาณ40กว่าๆเกียร์สองก็60เกียร์สามก็80เกียร์สี่ก็100เกียร์ห้าก็125 126นะครับ ดูเกียร์หกกันในโค้งกันนี่แหละ โอเคสุดก่อน140กว่าๆนะมีรถก่อนนะครับ ตอนเกียร์หกนี่ถึงตอนนี้ได้141นะเท่าที่ดูเมื่อกี้ ลักษณะของการเร่งก็ค่อนข้างตอบสนองได้ดีเลยนะครับผม ระยะแซงนะครับ รถคันนี้นะครับลักษณะพิเศษของมันที่เขาเคลมมาก็คือมันจะมี หัวเทียนสามหัวด้วยกันนะครับทำให้การเผาไหม้นี่ ดีมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมถ้าเปรียบเทียบกับรถแบรนด์อื่นที่มีเพียงหัวเทียนเดียวนะครับอันนี้มี3เลยนะ แล้วก็ ข้อที่ได้เปรียบของเขาอีกข้อหนึ่งก็คือว่ามันมีABS มาให้ด้วยนะครับ สนนราคาก็อยู่ที่ประมาณ 90,000 กว่าๆผมจำราคาไม่ได้เดี๋ยวขึ้นให้นะครับบน หน้าจอเนาะ แล้วก็ แต่ว่าเท่าที่ถามดูนะครับโปรโมชั่นก็จะน่าจะมีให้ น่าจะเป็น gift voucher นะครับส่วนลด10,000 บาทนะครับถ้าผิดก็ขออภัยนะ ก็คือโทรเข้าไปสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับศูนย์ KTM นะในขอนแก่นก็กำลังจะเปิดตัวใหม่นะครับสำหรับศูนย์ KTM นะ ทดสอบการขับขี่กันเลยดีกว่านะครับ โอเคถ้าหมอบกันเลย เท่าที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ การขับขี่แบบ สไตล์ท่านั่งของมันนี่ไม่ได้อึดอัดนะไม่ได้แบบมีความเหนื่อยล้ามาก ก็สามารถขับขี่ทัวริงได้นะผมมองว่าอย่างนี้นะ ในส่วนของเบรก ให้ ABS มานะครับนี่กดเบรกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เสียงเครื่องก็เป็นสไตล์แบบทุ้มๆแบบสุขุมสุขุมนะครับไม่ได้ลั่นนะ เข้าเกียร์นิ่มดีนะเมื่อกี้ไป ไปแบบ ไม่ต้องให้รอบมันตัดนะครับเราไปแบบปกติธรรมดา โอเค อัตราเร่งก็ถือว่า มาใช้ได้เลยนะครับสำหรับรถในอัตรา กำลังในอัตราซีซีที่ ไม่เกิน200ซีซีนะครับ ช่วงล่างก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับผมซึ่งอยู่ในโค้งก็ไม่ได้มีอาการอะไรมากตอนที่ ผมขับขี่นะครับ ลองกันแบบสุดๆไปเลย จะได้เห็นนะครับ ตอนแรกกระจกนี่ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ไม่คุ้นชินหมายถึงว่าเวลาจะเอื้อมปรับเนี่ยมันต้องก้มมาข้างหน้าสักนิดนึงแล้วก็จะดูแปลกๆนะครับ แต่ว่า มันเวลาเรา ก้มตัวมาข้างหน้านี้ทำให้วิสัยทัศน์มันดูดีขึ้นนะ โอเคเดี๋ยวลองเบรก นะ เบรกดีใช้ได้นะครับเบรกดีใช้ได้นี่กดแต่เบรกหน้าอย่างเดียว โอเคเขียวแล้วไปกันต่อนะครับ ให้ดูเลยว่าเป็นยังไง ก็ มีความคล่องตัวในระดับหนึ่งเลยนะครับผม เห็นไหมฮะ เราดูลักษณะการขับขี่ในเมืองสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เบรกผมว่า มันใช้ได้เลยนะสำหรับ การกดเบรกนี่เอาอยู่อยู่นะครับนี่ ผมสูง 167 นะครับ ซึ่งถ้าหากลงสองเท้าก็ ไม่ได้เขย่งมากนะก็แต่ว่าก็ไม่ได้ลงเต็มเท้าเต็มตีน แต่ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคสำหรับสรีระชาวเอเชียหรือว่าคนไทยนะครับ สูงราวๆ 170 ไซส์มาตรฐานก็ขี่ได้สบายเลย ตัวรถก็ไม่ได้หนักอะไรเลยนะครับ เอามาพูดกันในส่วนของท่านั่งกันนิดนึงนะครับ ก็คือลักษณะของพักเท้าหรือว่าคันเกียร์เนี่ยนะครับ เขาจะเยื้องๆไปด้านหลังให้นิดนึง ซึ่งจะให้อารมณ์การขับขี่ที่ออกจะเป็นแนว racing ด้วยนะครับ ประมาณว่าเขาได้ใส่ เกียร์โยงมาให้ แต่ก็ไม่ได้เป็นเกียร์โยงแบบจ๋าๆขึ้นมาสูงนะครับ แต่ว่ามันจะเยื้องไปด้านหลังนะ ให้ท่านั่งที่เป็น racing ขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับ โอเคซอกแซกนิดหนึ่งนะครับ แต่อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวด้วยทุกครั้ง ให้เขารู้ว่าคุณจะไป อย่าให้ใครมาเดาใจคุณได้นะครับ นี่ โอ้ผมประทับใจในเบรกอยู่นะ เอาตรงๆ เดี๋ยวเรามาตัดเกรดกันสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงในการขับขี่มาจนถึงตอนนี้นะครับ ก็เป็นรถที่ให้ซีซีมา ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ 199 ซีซี ในราคาที่ ไม่แพงเท่าเจ้าตลาดอย่างเช่นพวก R15 หรือ CBR 150 นะครับแล้วก็คือเราจะต้องเปรียบเทียบไปในพวก เรท150 เลยนะครับ เพราะว่าในตลาดบ้านเรานี่จะเล่นเป็น 150 ซีซีแล้วก็กระโดดไป 250 หรือ 300 อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็น่าจะ เข้ามาแข่งอยู่ในตลาดที่ราวๆ 150 แต่ว่าเพิ่ม ซีซีมาให้นะ ก็เป็นสูบเดียว ในเรทราคา 90,000 แต่ว่าเขามีกิฟต์ให้ในช่วงนี้อีก 10,000 ก็ประมาณ 80,000 นะครับ ลดราคาประมาณ 80,000 ประมาณนะครับ 80,000 สักอย่างเนี่ย แล้วก็ได้รถที่มีอัตรากำลังที่ใช้ได้เลยนะครับ ผมว่าก็โอเคนะ แล้วก็ประเด็นก็คือมีเบรก ABS มาให้ด้วยนะครับ การตอบสนองก็ดีเลยนะ นี่นะครับ ในเรื่องของช่วงล่างเท่าที่ขับขี่มาไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ คือ ขนาดตอนอยู่ในโค้งแบนแล้วก็มีหลุมสักนิดนึงอาการก็ไม่ได้เสียอาการเลยไม่มีอาการเสียอาการผมจะพูดอะไรผมเนี่ย <laughs> ขออภัยนะครับ อาจจะเมาแดดสักนิดหนึ่งช่วงนี้ เราต้องฉีกหนีควันขาวสักหน่อย Top speed ที่ได้ก็เหลือๆนะครับ140 150 ได้ ในราคาราวๆนี้ ถ้าคุณสนใจ top speed ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ถือว่าโอเคอยู่ คร่าวๆก็จะราวๆนี้นะครับสำหรับคลิปการทดสอบ Pulsar RS 200 นะ ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่กำลัง มองหาหรือว่าอยากจะได้รถ แบบสปอร์ต ในอัตรา CC 150 cc ถึง 200 cc ไม่เกินนี้ในราคาที่ไม่เกิน 100,000 บาท แล้วคันนี้ก็ ถูกกว่านั้นนะครับ ถ้าคุณซื้อในช่วงนี้ก็จะได้ราคาที่ประมาณ 80,000 นิดหน่อยนะ ก็คือเขามีส่วนลดให้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากทำการทดสอบหรือทำการ test ride รถ รุ่นนี้ยี่ห้อนี้ หรือว่ารถ KTM รวมถึงบาจัสก็มาได้ที่ KTM ขอนแก่นนะครับ ซึ่งเขาเปิดขายในศูนย์เดียวกันนะครับผมเข้ามาได้นะ dealer ที่ขอนแก่นกำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามรับชมจากใจ channel ของ SoL Rider คลิปหน้าจะมีการ test ride รถรุ่นใดก็เจอกันนะครับผมสวัสดีครับ